ทำไม่จริงกรองไอ้เต็กกับตะบุนแก้ว ฮอตติปออะไรที่
ข้าปนีตลก มึงไปอ้าพวงปลาอ่อนมาจ้ามพวง
เลี้ยวปลาอ่อนบันไฟของน้อง
ปลาอ่อนที่มึงว่าปลาไอ้ทุกกันเนี่ย เดี๋ยวกูกินนั่น
โยเยอะพี่บอกว่า โยเยอะเลยบอกว่า
กัดไม่จับ
จริง โย
กูลอกตัวเดียวคนเดียว
ลอกคนเมา
กูเจ๊งก็เดี๋ยวลูกเจ๊งเลย
อ้าว ไปได้หมอว่า ตึ้งนี้ ก็ที่อะไรได้ผลไอ้เปล่าพวกเปล่ามันน้อย มันติดดอกว่าอะไร
มึงไปฮะกล้องสำคัญคือขี้ควันหัวลูกนะ
เราเตี้ยตายถึงแหวก
ไม่ได้มันเสื่อมเนี่ย ต้องเอาตัวเป็นจี้ปากเดี๋ยวรวมสด
พวกหมายไอ้ใกล้ตายแบบนี้พี่ไอ้ตัวตายแล้วไม่บอกที่ ไว้ลูกที่นั่งนี่นะ อย่าเปลี่ยนเลยไว้กูไป เอาอย่างที่
เอากาต้ามัดใจแม่ไม้
อ๋อนั่นนะอันนี้จะได้ ให้ผมเนี่ย
ยิ่งเป็นกาต้ามัดใจแม่ไม้ลูกนะ
ครับ
ถ้ามึงได้แม่ไม้สักคนตัวเดียวมึงไปที่เขานำคางหรือภูเขาไหนก็ได้ที่มีเขาสองห้วย
ไปใส่
ไปยืนที่บ้านเขาๆอย่ายืนเฉยๆด่ากัน
ยืนเฉย ด่าถูกน้อย
ด่าที่ว่าเขา
ด่าที่ว่างเขา ตึงเหลือกยามอ่ะปอ
ออกจากบ้านให้จำไว้ว่าวันเสาร์ลงเลย
เศร้าลงเลย ด่าว่างเขาเศร้าลงเลยใส่ลงด่าว่างเขา ตายเลยหัวลุยว่าพี่ เลย แต่มันป้องกันตัวอย่างไร
ยัง ป้องกันนี่ยัง
ไอ้เรื่องป้องกัน
ปีดคนนวด
ไม่ใช่กันกลางหู มันมาก้องแตกไม่ก้าวอย่างนั้น
ยัง
ไอ้ร้อย
ลูกเจพิดดอก
ไว้แล้วกูเปลี่ยน
ข้าหวังว่าพวกเราอีกไม่นานแล้วเนี่ย ทำอะไรก็ทำซะก่อน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตาเหมือนกับสับปะรด เขาไม่เข้าใจแล้วว่าเราเป็นโจรเป็นประเภทไหนปล้นคนยังไง แต่เมื่อทำผิดกฎหมายกฎหมายก็จะต้องลงโทษ เหตุที่มันก็เรามีความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้เพราะคนมันไม่ค่อยจะเคารพกฎหมาย ทีนี้วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากมายจะออกไปปล้นใครก็ลำบาก ตั้งแต่แม่กับพ่อของข้าตายไปข้าต้องลำบาก น้องชายของข้าคนเดียวเท่านั้น ที่มันคิดดีมันไม่คิดมาร่วมเป็นโจรกับเราด้วย แน่นอนที่สุดอย่าลืมว่าเพียงกับคุณแค่พวกเราทั้งสองคนกูไม่ได้คิดเป็นสมุนกัน ข้าเองคิดแต่เพียงว่าเป็นเพื่อนยากกันตอนนั้นให้เพียงคุณแก้ว วันนี้เราคิดว่าเราจะไปปล้นใครที่ไหน กูดูฤกษ์ดูยามแล้วสงสัยว่าวันนี้กูจะได้หลายตังค์
ให้ดูปล้นเคยมันจะไม่นี้แต่ปล้นหน้ายาพระเจ้า นายหมาพี่ตาย
ตำรวจเยอะเลย เราจะปล้นยังไงดีเปียก อยากให้ดู
โลกจ้องมันไอ้รอดที่ว่าเนี่ยล่ามัน อันเวอร์ปืน อันเวอร์เบลอ มึงคิดไอ้ไรที่มันแปลกๆ อ๋อ ไม่ ขนาดคนแต่ตายไปแล้วฮะ นั้นยังเกี่ยวข้องกับผู้บงการปืนเลย ใครบอก ก็จอกเล่าประวัติ กูจอกว่าประวัติของผู้ตายมีดังนี้ ผู้ตายลูกเก้า แล้วลูกตั้งเก้าเรียนหนังสือมาไม่ฉลาด แต่เท่ากับลูกโม่ แล้วลูกคนพี่อายุ 38 ได้เมียชื่อแม็ก แล้วลูกคนน้องอายุ 16 ชื่อเอ็ม แต่หลานของผู้ตายจะจำนวล จะสามคน คนที่ 1 อายุ 3 ขวบ คนที่ 2 5 คนที่ 3 7 แต่ 3 5 7 ปืนมาบ่ลง เดี๋ยวไปนั่งได้ไป มึงคิดอะไรไอ้บ้าอยู่ปานนั้นแหละ น้ำเบลอตายแล้วนี่ ไอ้เปรตนี่เบลอกัน อันคิดแล้วว่างนี้ว่าเบลอนัดแล้ว ยกขึ้นเลยคืนตี 10 กลางคืนมาดมไปไหน ไปไหนจะออกจากวัดตี 10 พอสั่งเลยว่าออกจากวัดในยามวิกาล ผมไปเจอป้าหน้าไม่ ทำไมไร ใส่นอน มึงประจำเดือนมา แกใส่ผ้าอนามัยคนชายบอกใส่ ไม่ ผมนอนไม่หลับ เห็นต้องใส่ผ้าอนามัย ใส่อนามัยแล้วนอนหลับ ไม่รู้เห็นทีวีมันประกาศ มันว่าใช้ลอรีเอกหลับสบายตลอดคืน อ๋อ มันไปเหลืองนะ มันเบลอกัน อันแม่เปียกโยแต่อย่าจับเข้า ปลูกหอปอหอสุก เจอกัดเจอวันไปล้อมชั่วหนอว่ะ ดักไอ้ร้อยอะ ไม่ บ่จะรายการวิทยุ มันรายงานพยากรณ์อากาศ แต่ถึงมันพูดไม่ชัดแม่แกขี้ขลาด มันแหลงพรือ
มันว่าในเขตพื้นที่จังหวัดตรังช่วงนี้ฝนตกเป็นครั้งคราว
แม่ว่าหมดแล้วลูกหอกู ก็กันฝนตกเป็นครั้งคราวแล้ว ไม่ลาวแล้ว ลงทุนกะกัดกรองเจอวันกัดมาดักเต็มนะ อันเหลือกัน แต่ตอนนั้นเนี่ยเบลอ แหละเปียก นี่ตอนนี้ทำไรอะเปียก อยู่บ้าน จะจัดรายการวิทยุกับ ว่า ชื่อดีเจไรอะ ผมจัดอยู่แต่คลื่นเก้าแยกกับดีเจเปียกเมืองห้วยยอด คลื่นเก้าแยก ดีเจเปียกห้วยยอดครับ จัดดีรายการกูก้นกว้างได้เต็มหมด มึงโฆษณาร้านกูที่กูพูนแก้ว กูเปิดร้านวัสดุก่อสร้างนะ เปียกโฆษณาให้พี่หลวงสัก 2 เดือนดิ
ร้านพูนแก้ววัสดุก่อสร้าง ร้านพูนแก้ววัสดุก่อสร้าง จำหน่ายอิฐหินดินทรายเหล็กไม้ทุกชนิด อย่าลืม อบต. เทศบาล อย่าลืม อบต. เทศบาล ซื้อไปกินกันได้ทั้งอิฐหินดินทรายที่ร้านพูนแก้ววัสดุก่อสร้าง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เ
ได้ติดร่างกันหรอ จะเน่าแล้วกู มึงโฆษณามันเป็นเรื่องที่ นี่วัดห้วยยอด ก็ไปตอดกฐินโฆษณาให้มันดีที่เพื่อเขาให้รางวัลมั้ง
เชิญพุทธบริษัททั้งหลายร่วมงานทอดกฐินสามัคคีวัดห้วยยอดยอดยอด อย่าลืมจัดยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 28 ตุลานี้ คืนวันที่ 27 ตุลาชมมโหรสพเต็มวง
ไอ้